หลายหน่วยงานครับลงพื้นที่ไปที่ฟาร์มเมื่อวานนี้เลยเรียกว่างานเข้าครับ
ค่ะ
นี่จำคลิปนี้ได้ไหมครับ ดูตัวเด็กเองก็สนุกสนานดีอยู่เมื่อวานนี้เจ้าที่จากหลายหน่วยงานทั้งประมงจังหวัดฉะเชิงเทราปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอท่าตะเกียบคุณหมอจากสาธารณสุขตำบลคลองตะเกรานะครับลงพื้นที่ไปตรวจที่ฟาร์มจระเข้แห่งนี้นะครับอยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา เจ้าหน้าที่บอกนะครับบอกว่าเข้าใจแหละว่าแม่เด็กเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเคยชินเพราะว่าตัวลูกสาวอาจจะเกิดในฟาร์มจระเข้มีความคุ้นเคยกับลูกๆจระเข้เป็นอย่างดีแล้วก็เล่นมาตั้งแต่เล็กๆแต่คนอื่นๆเขาไม่ได้มองอย่างนั้นเลยคุณแม่เขาเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กและยังมีเรื่องของสุขภาพเด็กอีก
ผมใส่ใจนะที่ผมมาเนี่ย
ที่ลงไปเล่นในบ่อจระเข้โอ้ยในนั้นเนี่ยอาจจะมีทั้งฉี่ทั้งอึของจระเข้
ผมมาเนี่ยผมมาซ้อม ยามาวัด ผมแค่อยากรู้ว่า
มันอาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนได้นะคุณแม่นะ
การที่ตัวเองเนี่ย
ก็อยากให้คุณแม่พาลูกน้อยไปหาหมอตรวจสุขภาพด้วย
นั่งสามสิบชั่วโมง ยกเว้น ระหว่างน้ำ
จากการตรวจสอบฟาร์มนี้ครับเจ้าหน้าที่บอกว่ามีรั้วรอบขอบชิด
ของคนกับน้ำของสัตว์ ตัวพวกนี้ลงไปเนี่ย
กำแพงแข็งแรงดีมีใบอนุญาตนะครับในการ
โอกาสเข้าปากสูงไหมที่ลงไปเล่น
ครอบครองลูกจระเข้เพื่อจำหน่ายต่อได้
ผมใส่ใจนะที่ผมมาเนี่ย
มีใบอนุญาตเพาะพันธุ์
ผม ผม
แจ้งเกิดจระเข้ปีละประมาณ สองพัน ตัว กำลังตรวจสอบนะครับว่ามีใบอนุญาตครอบครองซากด้วยหรือเปล่า เพราะว่าไปเจอหนังจระเข้ฟอกอยู่ภายในฟาร์มแห่งนี้ด้วย ขณะเดียวกันครับประมงจังหวัดก็บอกว่าเป็นห่วงเหมือนกันนี่เห็นไหมนอกจากจระเข้ตัวเล็กๆแล้วยังมีตัวใหญ่ๆคือไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยถ้าสมมติว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่มันมีรั้วรอบขอบชิดแบบนี้มันก็ยังปลอดภัยดีอยู่ ที่เขากังวลคืออะไร เห็นเด็กเล่นกับลูกจระเข้กลัวว่าเดี๋ยวตัวเด็กเนี่ยจะ หยิบจระเข้ตัวเล็กๆเนี่ยติดมือออกมาด้านนอกฟาร์ม แล้วเดี๋ยวพอมันมาโตข้างนอกทีเนี้ยกลายเป็นเรื่องเลยนะเห็นปะ
หยิบมาแล้วค่ะคุณปิ๊ก
เห็นไหม ดูดิเล่นเหมือนเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงแบบที่เชื่องๆเลยนะครับ
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมแล้วถ้ามันหลุดไปอ่ะ
โอ้เล่นเป็นลาบูบูเลย
ถ้ามันหลุดไปเป็นยังไงอ่ะ โอ้โหไปโตข้างนอกนี่เรียบร้อยเลยนะคุณผู้ชมครับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็อันตรายด้วย ขณะเดียวกันครับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนะครับ คุณกัญจนทัศน์นะครับวินนิวัฒน์เนี่ยก็บอกว่า ขอความร่วมมือคุณแม่บอกว่าเลิกถ่ายคลิปอะไรแบบนี้ได้ไหมแล้วก็พยายามอย่าให้ลูกน้อยไปเล่นกับลูกจระเข้อยู่ในบ่อแบบนี้เลยทั้งอันตรายทั้งเสี่ยงเรื่องของเชื้อโรคเชื้อโรคอ่ะ เห็นป่ะน้ำมันก็ขุ่นๆนะ ไม่รู้มันเต็มไปด้วยทั้งอึทั้งฉี่จระเข้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้อันตรายอ่ะ
แม่เข็ดแล้วแหละ งานเข้าเลยเห็นไหมแม่นะคะไอ้ที่เลี้ยงถูกต้องก็ดูทรงเหมือนถูกต้องแต่ไอ้ที่เก็บซากไว้แล้วฟอกสีหนังจระเข้ไว้ตรงนี้เอาหลักฐานมายื่นละกันค่ะ เด็กยังแบบคอยบอกน้องได้ทั้งๆที่น้องก็ผูกพันกับจระเข้แล้วนะเมื่อกี้เห็นหยิบจับเป็นลาบูบูเลยอ่ะ โอ้โห
เนาะ
อ่ะก็เป็นหนึ่งตัวอย่างละกันตอนนี้ชาวบ้านรอบๆฟาร์มของแม่ก็รู้แล้วว่าแม่เลี้ยงจระเข้
อืม
เขาอาจจะกังวลตอนน้ำท่วมหรือไม่อย่างไรอันนี้แต่ก็เข้าใจแม่นะคะว่าเป็นอาชีพของแม่